หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายนะครับ นักเดินทางนะคนที่อยู่ในเอเชียก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาหลีมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกเว้นคนไทย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเกิดจากกระแสที่ แฮชแท็กแบนเกาหลีนะ ก็บอกเล่าเรื่องราวว่า เอ้ย คนไทยอ่ะเข้าไปที่เกาหลีลำบากเนอะติดตอมอบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผีน้อยหรืออะไรใด ๆ ก็ตามนะ แต่ว่ามันลุกลามไปยัง Celebrity Influencer นะครับ แล้วก็ทำคลิปออกมามากมายจนเป็นกระแสแบนเกาหลี แล้วก็มี choice มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศอะไรที่เรารู้สึกว่าอ่ะเราก็จะเดินทางไปตรงนั้น โดยเฉพาะจีนก็เป็นประเทศอีกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากเรามีในเรื่องของฟรีวีซ่า ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาก็ฟรีวีซ่าให้คนไทยมาโดยตลอดนะครับ เพราะว่าเราเคยไปร่วมรบกับเขา แต่ล่าสุดมันมีดราม่านะครับว่ามีคนที่เป็นนักข่าวด้วยนะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของแบนเกาหลีเนี่ยนะครับที่คนไทยไม่ได้เดินทางไปเที่ยวเกาหลี แต่ว่าให้ข้อมูลที่เรียกว่า mislead ผิดพลาดอะไรต่างๆ เออ ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนหนึ่งของคลิปดังกล่าวนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ แฮชแท็กแบนเกาหลีที่นักข่าวของเกาหลีใต้เนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นนี้เนาะ
Ban Korea, ban Korea. 뭐 하는 거야? 우리는 한국 입국을 거부당해서 항공료부터 숙박료까지 얼마나 손해봤는지 알아요? 그래서 에스엔에스에서 한국 여행 금지 운동 중이야. Ban Korea. 입국 후 불법 노동자로 놀러가는 걸 막기 위해 신체를 강화한 것뿐이야. 케이이티에이전트를 통해 사전 승인을 받았는데도 입국 거부를 당하는 게 말이 돼? 한국.